สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับหมอฟ้านักพยากรณ์ไพ่ยิปซี ดูดวงคนทั้ง เจ็ด วันประจำวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ คำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ ไอ ดี ไลน์ขึ้นหน้าจอให้ชัดเจนแล้วค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่คนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ อัศวินเหรียญนะคะ ใจใหญ่กล้าได้กล้าเสียนักลงทุนนักเสี่ยงโชคนะคะ อัศวินเหรียญเนี่ยเรียกว่าจะมีโชคเข้ามา มีการเงินที่ดีเข้ามา มีรายได้ที่ดีเข้ามา หรือช่วงนี้คนวันอาทิตย์อาจจะกำลังมองในเรื่องของการลงทุนนะคะ อยากจะลงทุนอยากจะต่อยอดเงินนะคะ อยากจะซื้ออะไรเพิ่ม อยากจะมองหาอะไรเพิ่มนั่นเองนะคะ ราชินีเหรียญนะคะ ก็เรียกว่าการงานนี้มีความมั่นคงนะคะ หน้าที่การงานมั่นคงนะคะ มีรายได้มีการเงินที่ดีเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงราชินีเหรียญเนี่ยนะคะ เรียกว่าเฝ้ามองเฝ้ารอเฝ้าคอยนะคะ เฝ้าคิดบางสิ่งบางอย่างในช่วงนี้แปดไม้เท้านะคะ ขยับขยายธุรกิจกิจการมองหาช่องทางลู่ทางในการต่อยอดเงินนะคะ หรือแปดไม้เท้าในช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะ เรียกว่าออเดอร์เยอะนะคะ ลูกค้าแน่น ลูกค้าเต็มร้านเลยทีเดียวนะ การงานมีหน้าที่นะคะ มีความรับผิดชอบหลากหลายอย่างเข้ามา บางคนทำงานหลายสาขานะคะบางคนดูแลงานหลายสาขา บางคนทำงานหลากหลายหน้าที่นะคะ แต่แปดไม้เท้าเนี่ยก็เรียกว่าการงานนะคะ ก็มีในเรื่องของการการจัดการ การวางแผนสิ่งต่างๆ เป็นอย่างดี เพราะว่าคนวันอาทิตย์ดูเหมือนจะมีความรอบคอบมากขึ้น ช่วงนี้ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ ส่วนความรักเนี่ยนะคะ เรียกว่าไม่ได้โดดเด่นนะ คนวันอาทิตย์มักจะโฟกัสไปในเรื่องของงาน การหาเงิน การสร้างอนาคตครอบครัวมากกว่าก็เลยอาจจะทำให้ความรักช่วงนี้มันอาจจะดูเงียบๆเหงาๆ แต่ต่างคนต่างก็เรียกว่า support ดูแลซึ่งกันและกันดีนะคะ ถ้าเป็นคนโสด หมอฟ้ามองว่าคุณยังโสดอยู่นะ คุณยังไม่ได้แบบไม่ได้ไขว่คว้าหาความรักหรือต้องการคนคุยนะคะ แต่คุณมองในเรื่องของเรียกว่าเงินมากกว่ารายได้นะคะ หรือว่างานมากกว่า หรือถ้ามีใครที่จะเข้ามาเนี่ย คุณจะมองว่าเข้ามาดูแลคุณได้ไหม support คุณได้ไหม หรือช่วยเหลือคุณได้บ้างหรือเปล่าสุขภาพโดยภาพรวมเรียกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอาทิตย์ค่ะ เธอทำได้ทุกอย่างแหละ ถ้าเธอมีความพยายามจริงไหม เลขหน้าไพ่มีเลขหก มีเลขหนึ่ง และเลขแปดค่ะ หรือตัวเลขจากทะเบียนรถ ผู้หญิงจะนำโชคมาให้นะคะ คนวันอาทิตย์ มาดูคนวันจันทร์บ้างค่ะ คนวันจันทร์เก้าถ้วยอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์อาหารขนมนมเนยของกินนะคะเรียกว่ารายล้อมไปเต็มไปหมดเลยทีเดียวมีบ้างนะคะความภาวะพะวงห่วงหน้าห่วงหลังช่วงนี้จะทำอะไรมันดูมีความหงุดหงิดหรือเด็กถือดาบเนี่ยนะคะอาจจะเหนื่อยกับลูกหลานเหนื่อยกับบริวารเหนื่อยกับลูกน้องนะคะเหนื่อยกับปัญหาที่มันดูจุกจิกหัวใจเสียเหลือเกินนะคะรวมถึงไพ่เด็กถือดาบเนี่ยมักจะเกี่ยวข้องกับคนที่อายุน้อยกว่าด้วยนะเจ็ดดาบช่วงนี้จะทำอะไรต้องรอบคอบต้องระมัดระวังนะคะอย่าทำอะไรที่มันดูสุ่มเสี่ยงนะคะไม่งั้นมันอาจจะส่งผลเสียให้หรือถ้าไปออกหน้าออกตานะคะช่วยเหลือใครนะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังอาจจะมีปัญหาตามมาทีหลังได้จะไปเซ็นเอกสารลงนามใดๆอ่านให้ดีดูให้ดีก่อนนะจะไปค้ำประกันอะไรให้กับใครก็ต้องคิดหน้าคิดหลังก่อนนะคะเพราะพวกไพ่เจ็ดดาบเนี่ยมันจะมีปัญหาตามมาได้นะคะในสิ่งที่เราทำ รวมถึงเจ็ดดาบระมัดระวังในเรื่องของการถูกฉกชิงวิ่งราวถูกลักถูกขโมยถูกโจรกรรมนะคะหรืออาจจะถูกฉกผลงานถูกขโมยผลงานด้วยนะทำอะไรช่วงนี้มันดูหงุดหงิดมันมีแต่คนขัดแข้งขัดขาเข้ามามันไม่ได้ดังใจนะคะหรืออาจจะมีคนที่เขาอาจจะรู้สึกหมั่นไส้ไม่ชอบเราไม่พอใจเราอยู่บ้างนะคะแต่ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรเราได้นะเพราะเก้าถ้วยเป็นไพ่ของความสุขเห็นไหมคะนะเพราะฉะนั้นเราปล่อยวางกับสิ่งเหล่านี้นะคะปัญหามันก็จะไม่เกิดอ่าเรียกว่าอย่าตอบโต้นะคะให้พยายามนิ่งนิ่งเพื่อที่จะดูนะคะการงานเนี่ยมันมีความเหนื่อยมันมีความอึดอัดมันมีความเครียดแต่ก็ยังเรียกว่าบ่นไปทำไปยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงใดๆนะคะส่วนการเงินนะคะก็อันนี้ก็ต้องระวังนะคนวันจันทร์ช่วงนี้การเงินนะคะก็เรียกว่าค่อนข้างจะยังอุดมสมบูรณ์อยู่แต่อาจจะมีในเรื่องของคำว่าหนี้สินภาระนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากในระบบหรือว่านอกระบบเพราะเจ็ดดาบเนี่ยบางคนอาจจะมีในเรื่องของการถูกติดตามทวงหนี้ทวงสินเกิดขึ้นด้วยนะ เพราะฉะนั้นการเงินวันนี้วางแผนให้ดีนะคะวันข้างหน้าจะได้ไม่ลำบากค่ะส่วนความรักนะคะความรักปัญหาจุกจิกหัวใจลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันนะคะและเจ็ดดาบเก้าถ้วยระวังในเรื่องของคำว่ารักซ้อนรักสามเศร้านะคะรักเราสามคนหรือใครบางคนอาจจะมีรักที่เป็นความลับหรือถ้าโสดโสดไม่ค่อยสนิทนะโสดแบบมีคนคุยคุยนะคะหรือคนที่เข้ามาคุยเนี่ยเขาอาจจะโสดไม่สนิทด้วยเช่นกันนะคะสุขภาพจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับข้อเข่าข้อเท้านะคะหรือว่าช่วงเอวอาจจะปวดเมื่อยได้ค่ะ โชคลาภคนวันจันทร์ไม่ค่อยมีนะมีโชคจากงานนะคะมีโชคจากคนอุปถัมภ์มากกว่ามาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันจันทร์ค่ะ อนุญาตให้ตัวเธอเองมีความสุขได้แล้วค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขเก้ามีเลขหนึ่งและเลขเจ็ดค่ะ มาดูคนวันอังคารค่ะ คนวันอังคารหกไม้เท้า การงาน การได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างนะคะ เหนื่อยเพลียกับการเดินทางนะคะ ใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับรถ งานเดินทางก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยเพลียเพลียล้าล้านะคะ ร่างกายไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงช่วงนี้ หรือบางคนเนี่ยนะคะ อาจจะกำลังรอคอยข่าวดีในเรื่องของงาน รอคอยข่าวดีในเรื่องของการเรียนการสอบนั่นเองนะคะ เพราะสองไม้เท้ายังเป็นไพ่ของคำว่าเฝ้ารอเฝ้าคอยเฝ้ามองอยู่นะคะ ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้น แต่อาจจะมีในเรื่องของการคิดการวางแผนสิ่งต่างๆเอาไว้ การงานวันนี้นะคะ ก็เรียกว่ามีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ ได้รับการยอมรับจากเพื่อนจากคนรอบข้างนะคะ หรือตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีที่ปรึกษาเข้ามา หรือคุณอาจจะเข้าไปเป็นที่ปรึกษาให้กับใครหลายๆคนก็ได้ ใครที่ค้าขายช่วงนี้อาจจะต้องเกี่ยวข้องกับออนไลน์นะคะ การสร้างสื่อ การสร้างตัวตนนะคะ การ การสร้างเครือข่ายนะคะ อาจจะมีเข้ามานั่นเองค่ะส่วนการเงินมีไพ่ห้าเหรียญนะคะ ห้าเหรียญช่วงนี้การเงินค่อนข้างจะตึงเหมือนกันนะ เครียดเหมือนกันนะคะ บางคนมีเงินออมนะคะ มีเงินเก็บแต่อาจจะยัง ยังไม่สามารถที่จะเอาออกมาใช้ได้นะคะ หรือว่าบางคนช่วงนี้ถ้าแบบใช้เงินเก่งใช้เงินเยอะต้องรู้จักออมต้องรู้จักเก็บบ้างนะ ใครที่จะทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินก็ดูในเรื่องของเอกสารให้ดีด้วยนะคะ ส่วนความรักนะคะ ความรักวันนี้ดูเหมือนจะเหนื่อยๆเพลียๆนะ เรียกว่าอาจจะเหนื่อยกับงานเครียดกับงานจนอาจจะไม่ได้ไม่ได้มีในเรื่องของคำว่าความรักเนาะ ไม่ได้มีเวลาให้กับคนรัก อาจจะไม่ได้ถามไถ่หรือว่าไม่ได้ดูแลกันเต็มที่นะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้รักมันดูเหงานะคะ บางคู่เนี่ยอาจจะห่างไกลกัน มันก็เลยยิ่งทำให้ดูเงียบๆเหงาๆไปนะคะ ส่วนคนโสด หมอฟ้ามองว่าคุณยังโสดอยู่นะคะ สุขภาพนะคะ เหมือนที่บอกห้าเหรียญเหนื่อยง่ายเพลียง่ายหอบง่ายอ่อนล้าอ่อนเพลียอ่อนแรงแขนขาไม่ค่อยจะมีเรี่ยวมีแรงช่วงนี้ บางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับขาด้วยนะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอังคารค่ะ เธอลองศึกษาเรื่องการลงทุนดูบ้างนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขหกมีเลขห้าและเลขสองค่ะ ต่อไปมาดูคนวันพุธค่ะคนวันพุธสามถ้วยเฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์นะคะ อยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนฝูงนะคะ หนึ่งไม้เท้าการงานโดดเด่นธุรกิจกิจการมีความเจริญรุ่งเรือง มีงานใหม่มีโปรเจกต์ใหม่เข้ามามีออเดอร์มียอดคำสั่งซื้อดีๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ บางคนช่วงนี้อาจจะหมกมุ่นอยู่กับการเรียนรู้หนังสือหนังหาตำรับตำราหาความรู้สิ่งต่างๆให้กับตัวเองการเงินเนี่ยส่วนใหญ่จะได้มาจากสติปัญญาความรู้ความสามารถมาจากงานโชคลาภพอได้ค่าขนมนะคะ หรือการงานเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีโอกาสที่จะได้เซ็นสัญญาต่อสัญญาหรือได้รับการอนุมัติงานนั่นเองนะคะ หรือการงานที่ทำอยู่เนี่ยมันมีการต่อยอดเกิดขึ้นนะคะ การงานก็เรียกว่าได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีนะคะ มีทีมงานที่ดีคอย support มีเพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ รวมถึงหัวหน้างานก็ให้การผลักดันให้การสนับสนุนด้วยค่ะ ความรักนะคะ โดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีนะ มีความเข้าอกเข้าใจกัน ดูแล support นะคะ คอยให้คำปรึกษาคอยช่วยเหลือนะคะ บางคู่นี่อาจจะแบบ มีข่าวดีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นด้วย หรือถ้าเป็นคนโสดนะคะ หมอฟ้ามองว่าคุณมีคนคุยนะ โสดแบบมีคนคุย มีคนถูกใจเข้ามา สุขภาพโดยภาพรวมเรียกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพุธค่ะ จงเชื่อมั่นและศรัทธาว่ามีพลังงานจากเบื้องบนคุ้มครองเธออยู่ตลอดเวลาค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขสาม มีเลขหนึ่ง และเลขศูนย์ค่ะ มาดูคนวันพฤหัสค่ะ คนวันพฤหัสสิบถ้วย อาหารของกินความสุขครอบครัวความรักนะคะ ไพ่ถ้วยเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ อาจจะมีข่าวดีเข้ามาเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางนะคะ ติดต่องานนอกสถานที่เดินทางออกพื้นที่เดินทางลงพื้นที่นะคะ เดินทางไปติดต่องานกับลูกค้าพบปะผู้คนเดินทางไปในกลุ่มฝูงชนนะคะก็เรียกว่าไพ่หกดาบขึ้นมาเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะ บางคนมีสภาวะความเป็นผู้นำต้องดูแลลูกน้องต้องดูแลทีมงานนะคะนะ หรือว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนะคะ ในการทำงานนะคะ ในการที่แบบจะจัดการงานในครั้งนี้ด้วยนะคะ ทุกๆอย่างจะคลี่คลายทุกๆอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ช่วงนี้บางคนทำงานหามรุ่งหามค่ำนะคะ ไม่ได้หยุดไม่ได้พักไม่ได้นอนหลับไม่ได้พักผ่อนกันเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าเครียดกับงานรอลุ้นกับงานนะคะ หรือว่ารอลุ้นกับสิ่งที่เรารอแต่ไพ่เดอะมูนเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับพวกงานจัดการการวางแผนงานที่ต้องใช้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ หรือการวางแผนงานนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้การงานก็มีแนวโน้มนะคะ ในความราบรื่นแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีปัญหาอุปสรรคมีนะคะ ปัญหาอุปสรรคเนี่ยเกิดขึ้นจากจิตใจของคนวันพฤหัสนะ เกิดขึ้นจากสภาวะจิตใจของคุณบางครั้งมันท้อบางครั้งมันห่อเหี่ยว บางครั้งมันมีกำลังนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณสู้คุณลุยต่อเนี่ยความสำเร็จอยู่ไม่ไกลนะคะความรัก ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินเนี่ยส่วนใหญ่จะหมดไปกับครอบครัว อาหารของกิน หรือบางคนช่วงนี้หมดไปกับการเดินทางนะคะ รวมถึงนะคะ โชคลาภเนี่ยทะเบียนรถจะให้โชคด้วยนะ หรือตัวเลขจากความฝันนะคะ แต่ระวังมันจะเฉียดไปเฉียดมาด้วยนะคะ หรือช่วงนี้ใครที่กำลังอยากจะได้รถนะ เรียกว่าอาจจะต้องมีคนกู้ร่วม มีคนค้ำประกันนะคะ ส่วนความรักนะคะ หมอฟ้ามองว่ายังเป็นรักที่ดีนะ มีไพ่สิบถ้วยนะคะ แต่คู่ไหนที่อยู่ห่างไกลกันอาจจะมีความหึงหวงความระแวงกันอยู่บ้างนะคะ หรือว่ามีความนอยๆกันอยู่บ้างนะคะ อ่า ก็เรียกว่าพยายามหาเวลาให้กับครอบครัวให้กับคนรักบ้างนะคะ อย่าปล่อยปละละเลยคนที่อยู่ใกล้ตัวเราคนในครอบครัวเรานะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังโสดอยู่นะ แต่คุณโสดแบบมีเสน่ห์นะคะ มีคนเข้ามาคุยแต่ก็ไม่ได้ถูกใจอ่ะ คุณค่อนข้างจะช่างเลือกเหมือนกันนะคะ สุขภาพเกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ เรียกว่าบางคนอาจจะร้อนๆหนาวๆเหมือนจะป่วยเหมือนจะไม่สบายมึนๆงงๆวิงเวียนศีรษะช่วงนี้นะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพฤหัสค่ะ พาเด็กน้อยในตัวเธอไปเล่นบ้างสินะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขศูนย์มีเลขหกและเลขแปดค่ะ หรือบางคนวันนี้อาจจะเป็นในเรื่องของการเดินทางนะคะ ไปในสถานที่ใกล้วัด ใกล้ป่าช้า เดินทางไปในสถานที่โบราณสถานก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ต่อไปมาดูคนวันศุกร์ค่ะ คนวันศุกร์แปดเหรียญนะคะ ฝึกฝนพัฒนานะคะ โฟกัสไปในเรื่องของงานหน้าที่สิ่งที่ตัวเองทำนะคะ วันนี้ดูเหมือนคนวันศุกร์ค่อนข้างจะขมักเขม้นกับงานเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าเตรียมตัวนะคะ เตรียมพร้อมในเรื่องของงาน ยิ่งขยันมากยิ่งมีรายได้มากนะคะ เด็กถือถ้วยหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำราใจจดใจจ่อรอลุ้นรอคอยนะคะ เด็กถือถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ที่เรียกว่าอาจจะรอคอยข่าวดีนะคะ บางคนนะคะก็เรียกว่าอาจจะกำลังมีข่าวดีเข้ามาด้วยนะคะ บริวารลูกหลานคนอายุน้อยกว่านะคะ จะอาจจะนำพาข่าวดีมาให้นะคะ หรืออาจจะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือจากบริวารจากลูกน้องนะคะตำแหน่งหัวหน้างานดีนะไม่ได้ส่งผลเสียนะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่าเป็นที่ถูกอกถูกใจของหัวหน้านะคะ ได้รับการผลักดันการสนับสนุนจากหัวหน้างานด้วยการงานก็เรียกว่ามีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีเนาะก็เรียกว่าทุกๆอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆจัดการนะคะ แต่วันนี้ดูเหมือนคนวันศุกร์จะให้ความสำคัญกับตัวเอง หรือว่ากับสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยนะคะ ให้ความสำคัญกับคนใกล้ตัวกับคนในครอบครัวมากเลยทีเดียวค่ะ หรือถ้าในเรื่องของการเงินหมอฟ้ามองว่าการเงินคุณไม่ตึงนะ การเงินคุณไม่ได้ติดขัดนะคะ เหมือนที่บอกยิ่งขยันมากมีเงินมากขยันน้อยมีเงินน้อยนะคะ ใครที่การเงินตึงมืออยู่จะมีคนช่วยเหลือจะมีคนอุปถัมภ์แต่ก็อาจจะไม่ได้มากมายสุดท้ายตนอาจจะต้องเป็นที่พึ่งแห่งตน ใครที่รอคอยในเรื่องของโชคลาภนะคะ พอได้ค่าขนมตัวเล็กจากเด็กจากกุมารค่ะ หรือถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้ดูเหมือนคนวันศุกร์นะคะ ค่อนข้างจะใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของแฟนของคนรักมากขึ้นนะคะ ก็เรียกว่าเป็นความรักที่ดี ส่วนคนโสดนะคะ ถ้าอยากจะพบรัก อยากจะมีรักดีๆนะ ต้องเงยหน้าขึ้นบ้างนะคะ อย่ามัวแต่ก้มหน้าอยู่กับงานจนไม่ได้มีเวลาเห็นผู้คนเลยนะคะ สุขภาพมีบ้างปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวช่วงหลังช่วงเอวค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันศุกร์ค่ะ หันมาดูแลโภชนาการตัวเองบ้างนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขแปดมีเลขหนึ่งและเลขหกค่ะ ต่อไปมาดูคนวันเสาร์ค่ะ คนวันเสาร์ The Empress นะคะอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์นะคะ รายล้อมไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารอาหารของกินความสุขนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคำว่าความมีคนมีน้ำใจนะคะ เป็นคนมีน้ำใจใจดีอัธยาศัยอัธยาศัยดีใจบุญสุนทานชอบทำบุญนะคะ ชอบช่วยเหลือชอบแบ่งปันนะคะ มีน้ำใจนะ The World นะคะ The World เนี่ยเป็นไพ่ของการงานที่ดี บางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานออนไลน์ ติดต่องานกับลูกค้านะคะ ต่างชาติต่างประเทศนะคะ หรือ The World เนี่ยนะคะอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นชีพจรลงเท้านะคะ เดินทางตลอดเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะเพราะไพ่ใบนี้นะคะ เรียกว่าวันนี้คนวันเสาร์คุณสามารถที่จะควบคุมนะคะ ในเรื่องของงาน หรือเหตุการณ์สถานการณ์สิ่งต่างๆ ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ ได้กำลังใจที่ดีจากคนรักจากลูกหลานจากบริวารจากคนในครอบครัวนะคะ การงานมั่นคงการงานโดดเด่น มีความสุขกับงานที่ทำนะคะ แฮปปี้กับงานที่ทำนะ หรือบางคนอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานก็ได้ ใครที่รอคอยในเรื่องของการเซ็นเอกสารการต่อสัญญานะคะ คุณจะได้รับข่าวดีค่ะ ใครตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้งานนะคะ การเงินนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้นะคะ เรียกว่าการเงินนี่มีรายได้ที่ดีเข้ามาจากหลากหลายช่องทางนะคะ มีการเงินที่ดี มีโชคเข้ามา มีโชคต่างถิ่นต่างแดน มีโชคออนไลน์ ตัวเลขจากคนรักนะคะ จะให้โชคด้วยค่ะ ส่วนใครที่บอกว่าการเงินตึงมือจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะคะ ในเรื่องของการเงิน ความรักแฮปปี้มีความสุขนะคะ บางคู่อาจจะมีข่าวดีมีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้น หรือคนโสด คุณมีโอกาสที่จะได้พบคนถูกใจ มีโอกาสที่จะสละโสดด้วยนะคะ สุขภาพนะคะ ช่วงนี้ระวังน้ำหนักตัวขึ้นนิดนึงนะ เพราะไพ่ The Empress นะคะ เรียกว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับพวกน้ำหนักตัวนั่นเองค่ะ หาเวลาออกกำลังกายบ้างค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันเสาร์ นี่เธอเตรียมตัวไว้เลย ใครบางคนกำลังวนกลับเข้ามาหาเธอในเร็วๆนี้ค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขสาม มีเลขหนึ่งและเลขสองค่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวัน ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ